เวลาหมูขึ้นก็บ่นว่าหมูแพง พอถึงวันที่ 1 กับวันที่ 16 น่ะนะ ไม่เห็นมีใครว่าแพงสักที ลอตเตอรี่เขาขายเบอร์ใบละ 80 บาท เขาไปขายขึ้นราคาใบละ 150 ก็พากันซื้อ ไม่เห็นมีใครติว่าแพงสักที ไอ้เบอร์อั้นเถิด เขาก็อั้นกันตั้งหลาย ยังหาตั๋วไปซื้อเขาอีก เออ กว่าแต่เจ้ามือจะมารวย เพราะนั้นบ่นหมูแพง หมูแพง ซื้อกิโลนึง กินไม่หมด ก็จะไปกินทีหลัง กินน้ำหยองมันเถอะ ซื้อหมูยังว่าได้กินเลย ไอ้ซื้อเบอร์นี่เด้ เสี่ยงผิดเสี่ยงถูก จักจะถูกไม่ถูก ไอ้คนไหนถูกก็ดีไป ไอ้คนไหนผิดนี่เด้ ทำหน้าจืดจอกๆ เออ กูจะเอาเงินก็ไหนใช้หนี้เขา คนพุกเขาเว้ย